เหล่าจอมมารผู้เป็นตัวตนที่ทรงพลังและแพรวพราวมากที่สุดในเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีเป็นสลามไปซะแล้ว แต่ละตัวตนนั่นเองนะครับก็ต่างมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองและน่าค้นหาเป็นอย่างมากเหล่าตัวละครนะครับที่เป็นผู้นำในการปกครองดินแดนส่วนใหญ่ของทวีปที่พวกเขานั้นนะครับก็ต่างแข็งแกร่งกันสุดๆมีทั้ง skill พลังเวทลูกเล่น บริวารและแผนการที่มากมายมหาศาลรวมไปถึงความสามารถนะครับที่ยากจะหยั่งถึง ใช่แล้วล่ะครับวันนี้ Anidex นั้นจะพาทุกท่านกลับวกไปดูนะครับจักรวาลที่ทางเรานะเคยทำมาแล้วอย่างเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีเป็นสลาม และหัวข้อที่เรานั้นจะมาพูดถึงกันในวันนี้เนี่ยมันก็คือตัวละครนะครับที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในเรื่องสลามอย่างจอมมารแห่งดาราแปดแฉกหรือออกตาแกรมกันครับ จอมมารแห่งดาราแปดแฉกนั่นเองนะครับก็ถือได้ว่าเป็นกลุ่มก้อนตัวละครที่ค่อนข้างน่าสนใจเป็นอย่างมาก ว่ากันว่าพวกเขานะครับแข็งแกร่งสุดๆ อีกทั้งยังเต็มไปด้วยปริศนามากมายแหละครับที่ยังรอเนื้อเรื่องนั้นเปิดเผยออกมาอยู่ ซึ่งวันนี้นั้นนั่นเองนะครับเราจะขอรวบรวมข้อมูลที่ปรากฏออกมาสำหรับตัวละครแต่ละตัวนะครับมารวมๆและทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชม รวมไปถึงรู้จักกับเหล่าจอมมารคร่าวๆกันนะครับก่อนที่เรานั้นจะไปเจาะประวัติจอมมารบางตัวละครกันนั่นเองครับแต่ก่อนอื่นเราต้องขอเตือนมันอย่างเคยนะว่าเนื้อหาหลังจากนี้นั้นมีการเปิดเผยสาระสำคัญในอนิเมะและมังงะเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีเป็นสลามไปซะแล้วนะครับหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่อยากโดนเปิดเผยสาระสำคัญณส่วนนี้ก็กรุณาหลีกเลี่ยงคลิปนี้กันไปก่อนได้เลยเอาละครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ let's start it ซึ่งเราก็ต้องขอบอกกันไว้หน่อยนะครับว่าเนื้อหาหลังจากนี้นะครับจะได้มีการอ้างอิงนะครับจากในส่วนของวิกิแฟนดอมนะซึ่งมันนะครับอาจจะลามกินเนื้อหานะครับในส่วนของมังงะรวมไปถึงอาจจะมีการพูดถึงนิยายเล็กๆน้อยๆอีกด้วยครับซึ่งตรงนี้นั่นเองนะครับจะมีการเพิ่มเติมมาเล็กๆน้อยๆแต่เรานั้นจะไม่พูดถึงเรื่องราวโดยละเอียดทั้งหมดนะยังไงเนี่ยเพื่อนๆนะครับก็สามารถไปหาซื้อหาอ่านกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะติดลิงก์แบบถูกลิขสิทธิ์ไว้ให้นะซึ่งก็ต้องขอบอกเลยครับว่าจอมมารแห่งดาราแปดแฉกหรือออคตาแกรมนั้นเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะครับที่เรียกได้ว่าทรงพลังเป็นพิเศษกันเลยล่ะครับในเรื่องสลามนะซึ่งแต่ละตัวตนนะครับก็เรียกได้ว่าถูกจัดอันดับอยู่ในระดับภัยพิบัติหรือ rank S ขึ้นไปกันทั้งหมดและพวกเขานะครับก็เป็นสมาชิกของสภาจอมมารอีกด้วยจอมมารแต่ละตัวนะครับมีดินแดนนะครับที่ตัวเองปกครองอยู่ซึ่งดินแดนที่พวกเขาปกครองนั่นเองนะครับก็จะครอบคลุมไปทั่วทั้งทวีปกันเลยทีเดียวเหล่าจอมมารนะครับมีข้อตกลงที่ว่าจะต้องไม่รุกรานนะครับพื้นที่ระหว่างจอมมารด้วยกันเองหากมีการบุกรุกพื้นที่กันขึ้นมาเนี่ยพวกเขานะก็จะเป็นศัตรูกันในทันทีครับแต่ถึงแบบนั้นเองแล้วนะก็มีจอมมารบางตัวครับที่ไม่ได้คิดจะปกป้องพื้นที่ของตัวเองในอนิเมะเรื่องสลามนั่นเองนะครับเมื่อจอมมารองค์ใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นจอมมารคนอื่นๆนะครับจะไม่นิ่งเฉยแน่นอนถ้าใครก็ตามครับที่อยู่ๆเนี่ยเรียกตัวเองว่าจอมมารจอมมารตัวอื่นๆนะครับก็จะโกรธเป็นอย่างมากและคนที่อยู่ๆเรียกตัวเองว่าจอมมารนั้นนะครับก็จะต้องถูกกำจัดไปอย่างแน่นอนครับแต่ถ้าบุคคลดังกล่าวนะครับได้รับการพิสูจน์จากเหล่าจอมมารตัวอื่นๆแล้วเนี่ยบุคคลนั้นนะครับก็จะสามารถใช้ชื่อว่าเป็นจอมมารได้เช่นกันนอกจากนี้นะครับหากมีคนแปลกหน้าที่จะอ้างตัวว่าเป็นจอมมารแล้วเนี่ยจะต้องมีลูกสมุนที่เรียกว่าเป็นจอมมารผู้พิทักษ์เนี่ยอย่างน้อย2หรือมากกว่านั้นเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือว่าตัวเองนั้นนะครับมีพลังมากมายมหาศาลพอที่จะเป็นจอมมารได้ครับเมื่อเกิดการขัดแย้งขึ้นในหมู่จอมมารอย่างรุนแรงเมื่อใดแล้วเนี่ยทางสภาจอมมารเนี่ยก็จะมีการจัดประชุมที่เรียกได้ว่างานเลี้ยงวันหัวกริสนะครับเพื่อปราศัย รวมไปถึงไกล่เกลี่ยนะครับถึงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นโดยงานเลี้ยงวันพัวกริสนี่เองนะครับก็จะจัดขึ้นในมิติที่แยกจากกันเพื่อจะได้รองรับหากเกิดการปะทะกันขึ้นอย่างรุนแรงครับสภาของจอมมารนั้นนะครับแต่เดิมเนี่ยมีชื่อเรียกว่า10จอมมารผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งกว่าจะตั้งชื่อสภากันได้เนี่ยก็เรียกได้ว่ายากมากๆกันเลยทีเดียวล่ะครับถึงขั้นที่เหล่าจอมมารนั้นนะครับจะต้องใช้เวลาคิดกันนานและปวดหัวต่อมานั้นนะครับก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้สภานั้นจะต้องเปลี่ยนชื่อกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งสาเหตุที่ต้องเปลี่ยนนั้นก็เป็นเพราะว่า1เลยนะครับจอมมารเครแมนนั้นได้เสียชีวิตลง2นะครับได้มีการกำเนิดจอมมารขึ้นมาใหม่อีก1ตนนะครับนั่นก็คือตัวของริมุรุนั่นเอง3ครับจอมมารที่มีชื่อว่าเฟรและจอมมารคาริออนนะครับได้ก้าวลงจากตำแหน่งจอมมารเพื่อไปเป็นผู้อยู่ใต้บังคับบัญชานะครับของจอมมารมิลิมนั่นเองด้วยเหตุนี้นั่นเองนะครับมันจึงทำให้สมาชิกของสภาจอมมารนั้นเหลือเพียงแค่8คนเท่านั้นจอมมารกีคิมสันนะครับหนึ่งในจอมมารต้นกำเนิดเนี่ยก็ได้มอบหมายให้ริมุรุนั้นเป็นคนตั้งชื่อให้กับสภาขึ้นมาใหม่ริมุรุนั่นเองนะครับจึงได้ตั้งชื่อขึ้นมาใหม่จากการมองดวงดาวบนท้องฟ้าจนเกิดเป็นชื่อใหม่ของสภาจอมมารที่มีชื่อว่าจอมมารแห่งดาราแปดแฉกหรือออกตาแกรมนั่นเองครับมันเหมือนกับเป็นดวงดาวทั้ง8ดวงนะครับที่เฉิดฉายอยู่นั่นเองและนี่นะครับมันก็เป็นการรวบรวมข้อมูลที่ไปที่มานะครับของชื่อจอมมารออกตาแกรมที่ทางเรานั้นอยากจะอธิบายเพื่อนๆได้รับรู้รับฟังกันไว้ก่อนนะครับที่เรานั้นจะไปดูเรื่องราวของจอมมารนะครับคร่าวๆกันต่อไปนะ
八芒星。八芒星ってオクタグラムだ。
ซึ่งแน่นอนแหละครับถัดมานั้นเราก็จะมาดูเรื่องราวของเหล่าจอมมารกันบ้างครับจอมมารออกตาแกรมนะครับตนแรกนั้นก็คือจอมมารที่เก่าแก่ที่สุดอย่าง Demon Lord of Darkness นะครับหรือจักรพรรดิแห่งความมืดกรีคิมสันนั่นเองจอมมารกรีคิมสันนั่นเองนะครับอีกชื่อหนึ่งเนี่ยที่เราพอจะรู้จักนั่นก็คือรูชครับซึ่งความหมายของคำว่ารูชนั่นเองนะครับนั่นก็คือสีแดงหรือต้นกำเนิดแห่งสีแดงนั่นเองการที่กีคิมสันนั้นนะครับถูกเรียกว่าตัวเองนั้นเป็นหนึ่งจอมมารที่เก่าแก่มากที่สุดก็เป็นเพราะว่าคิมสันนั่นเองนะครับเป็นหนึ่งในจุดเริ่มต้นของปีศาจที่เป็นสีทั้งหมด7สีนะครับซึ่งเป็นเสาหลักแห่งปีศาจทั้ง7ตนที่แข็งแกร่งที่สุดรูปร่างของกีนั่นเองนะครับจะมีดวงตาสีแดงดังเลือดนะครับพร้อมกับผมหยักศกนะครับที่มีสีแดงเข้มมีความสูงพอๆกับจอมมารเลออนทำให้รูปร่างของกีนั้นนะครับค่อนข้างงดงามและดูเย่อหยิ่งเป็นอย่างมากเขานั้นดูเหมือนจะเป็นคนที่เกิดมาพร้อมกับความเป็นผู้นำและผู้พิชิตนะดังนั้นเนี่ยมันจึงทำให้กีนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างจะหยิ่งผยองเล็กน้อยรวมไปถึงสามารถผ่อนคลายด้วยในระยะเวลาเดียวกันครับไม่ค่อยสนใจใครสักเท่าไหร่นะแต่หากมีคนที่เขานั้นสนใจปรากฏตัวขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาก็จะแอบทำตัวเกินเลยกับคนคนนั้นไปพอสมควรกันเลยล่ะครับยกตัวอย่างเช่นเมื่อเขานะครับถูกใจริมุรุเนี่ยเขาเนี่ยก็มักจะเอาหน้าเนี่ยเข้าไปใกล้ๆริมุรุครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราดูจากรูปร่างภายนอกรวมไปถึงมีการระบุเพศนะเขาเนี่ยก็อาจจะดูเหมือนเพศชายนะแต่แท้จริงแล้วเนี่ยตัวของกีนั่นเองครับเป็นคนไม่มีเพศกีนั้นชอบได้ทุกเพศครับนอกจากนี้แล้วนั่นเองนะครับเขาก็ยังสามารถแปลงร่างเป็นผู้หญิงได้อีกด้วยในอดีตนั่นเองครับกีเป็นปีศาจที่ถูกเรียกมายังโลกมนุษย์โดยการอัญเชิญจากมนุษย์และเขานั้นนะครับก็ได้มาพร้อมกับปีศาจอีก2ตนนั่นก็คือแวร์ปีศาจสีเขียวและบลูปีศาจสีน้ำเงินครับซึ่งตัวของกีนะก็ได้ทำการฆ่าล้างและทำลายชีวิตมนุษย์อย่างไปมากมายจนทำให้เขานั้นกลายเป็นจอมมารที่แท้จริงเมื่อกีนั่นเองนะครับกลายเป็นจอมมารที่แท้จริงแล้วเขาก็ได้ตั้งชื่อให้กับจอมมาร2ตนที่ติดตามเข้ามาด้วยโดยแวร์นั้นได้รับชื่อว่ามิซารีส่วนบูนั้นได้รับชื่อว่าเรนครับซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นถึงความทุกข์ยากนะครับของมนุษย์และฝนเลือดนะครับที่ตกลงมาในทุกที่ที่กีนั้นเดินไปนั่นเองครับ ปัจจุบันนั้นนะครับตัวของกีนั้นได้ปกครองทวีปน้ำแข็งซึ่งเป็นดินแดนนะครับที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งและพายุหิมะที่รุนแรงที่มีอุณหภูมิติดลบถึง120 องศาจนไม่สามารถมีสิ่งมีชีวิตใดอาศัยได้ครับและสาเหตุที่ทวีปนั้นปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งนั่นเองนะครับก็เป็นเพราะว่า White Ice Dragon นะครับหรือเวลซาร์ดนะครับตัวของมังกรนั้นได้ทำการปล่อยออร่าของเธอออกมานั่นเองจากที่เรานั้นได้ฟังมาทั้งหมดนั้นก็นับได้ว่าตัวของกีนั้นนะครับเป็นจอมมารที่ยิ่งใหญ่อีกตัวตนหนึ่งในเรื่องกันเลยล่ะครับและตัวของเขานั้นก็น่าจะแข็งแกร่งสุดๆกันไปเลยล่ะครับ
やばい。あいつはやばい。
จอมมารคนต่อมานะครับก็คือเดมอนนอยแพตตินัมเซเบอร์หรือราชาดาบทองคำขาวครับหรือเราจะเรียกเขาว่าจอมมารเลออนครอมเวลก็ได้เลออนนั้นนะครับเป็นเผ่าเดมอนนอยหรือมนุษย์มารนะรูปร่างของเขานั้นนะครับจะเป็นชายผมยาวที่สีผมของเขานั้นจะเป็นสีแพลตินัมปนทองใบหน้าของเขานะครับเรียกได้ว่าหล่อเหลาและมีผิวสีขาวสวยกันเลยล่ะครับเลออนนั้นสวยมากนะจนใครเนี่ยก็ต่างมองว่าเขานั้นเป็นผู้หญิงในแว็บแรกหรือแม้แต่ตัวของเรานะครับเห็นแว็บแรกก็เอ๊ะตัวนี้ใช่ตัวละครผู้หญิงหรือเปล่านะแม้ว่าจะดูอ่อนเยาว์นะครับแต่หารู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีอายุถึง300 ปีแล้วนะโดยแต่เดิมนั่นเองครับเขาเป็นคนที่มาจากต่างโลกและเป็นอดีตผู้กล้าที่ใช้นามแฝงว่าแพลตินัมเซเบอร์หลังจากที่ได้รับตำแหน่งจอมมารแล้วเนี่ยนามแฝงของเขานั้นก็เปลี่ยนไปเป็นแพลตินัมเดวิลครับเขานั้นปกครองเมืองเอลโดราโดแหละครับที่เป็นประเทศที่ค่อนข้างใหญ่และว่ากันว่ามันนั้นใหญ่กว่าทวีปออสเตรเลียในโลกของพวกเรากันเลยทีเดียวครับที่เมืองเอลโดราโดนั่นเองครับอุดมสมบูรณ์มากเลยล่ะครับมีทั้งป่าไม้ท้องทุ่งแม่น้ำต่างๆนะครับซึ่งเป็นสถานที่แห่งความเงียบสงบเลออนนั่นเองครับเป็นคนที่แสดงออกว่าตัวของเขานะค่อนข้างเย็นชาและแอบจะดูโหดร้ายอยู่บ้างนะแต่แท้จริงแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่มีจิตใจดีและค่อนข้างแน่วแน่ครับด้วยเหตุนี้นั่นเองนะครับเขาเนี่ยจึงคอยสร้างระยะห่างจากคนรอบตัวของตัวเองอยู่เสมอเลออนนั่นเองนะครับเคยเป็นมนุษย์มาก่อนนะเขานั้นมีความเก่งนะครับแล้วก็ความกล้าเนี่ยเหนือผู้อื่นอยู่เสมอในอดีตนั้นเขาได้มาจากต่างโลกพร้อมๆกับโคอี้หรือคุโรเอโอเบลล่ะครับที่ทั้งคู่นั้นสนิทกันเป็นอย่างมากผ่านการบิดเบือนมิติแต่หลังจากนั้นนะครับโคอี้ก็ได้ถูกเรียกตัวไปยังอนาคตทำให้เลออนนะครับหมกมุ่นอยู่กับการค้นหาโคอี้อยู่นานเลยล่ะครับเขานั้นได้ทำสัญญากับ Element of Light นะครับจนกลายเป็นผู้กล้าเพื่อการตามหาโคอี้เลออนนะครับได้ทำการอัญเชิญเด็กมายังโลกที่เขาอยู่คนแล้วคนเล่าจน2ศตวรรษผ่านไปนะครับก็ทำให้เขานั้นกลายเป็นจอมมารในที่สุดเนื้อเรื่องณปัจจุบันนั้นนั่นเองนะครับริมุรุได้ทำการช่วยเหลือเด็กกลุ่มหนึ่งเอาไว้โดยการอัญเชิญดวงวิญญาณเข้ามาควบคุมนะครับไม่ให้ร่างกายนั้นแหลกสลายนั่นเองซึ่งหนึ่งในเด็กของกลุ่มนั้นเนี่ยก็มีคนที่เลออนตามหามานานนะครับอย่างตัวของคุโรเอะอยู่ด้วยเลออนนั้นนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีความเท่และงดงามน่าหลงไหลรวมไปถึงเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่หลายคนนั้นก็ต่างจะชื่นชอบเขามากเลยล่ะครับและแน่นอนว่าในอนาคตนั้นตัวของเลออนผมเดาว่าน่าจะมาเป็นพันธมิตรที่ดีมากๆของริมุรุอีกด้วย
その理由。
จอมมารคนต่อมาครับดากอนอยเดสทรอยนะครับหรือทรราชแห่งการทำลายมิลิมนาวา มิลิมนั่นเองนะครับเป็นลูกสาวของมังกรนะครับตัวแรกและผู้สร้างโลกนะครับอย่างเวลดานาวานะครับส่วนแม่ของเธอนั้นเป็นมนุษย์ที่มีชื่อว่าลูเซียด้วยการที่มิลิมนั้นนะครับได้พลังของพ่อมามากกว่าครึ่งมันจึงทำให้เธอนั้นนะครับเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งมากๆบทบาทของเธอในเนื้อเรื่องนะครับเธอเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของริมุรุกันเลยทีเดียวรูปร่างของมิลินนะครับปกติแล้วเนี่ยเธอก็จะดูเหมือนเด็กสาวนะครับที่มีอายุอยู่ประมาณ 12-14 ปีประมาณนี้ทำให้ใครหลายๆคนนะก็ต่างสับสนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอเป็นเด็กหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยอายุของเธอนะครับก็ปาเข้าไปมากกว่า 2,000 ปีกันเลยล่ะครับเธอนั้นมีผมสีชมพูนะครับมัดสองข้างปกติแล้วเนี่ยเธอมักจะสวมชุดนะครับที่ดูเหมือนเป็นชุดว่ายน้ำที่ประกอบไปด้วยถุงเท้ายาวจนถึงต้นขากางเกงชั้นในสีดำล่ะครับแล้วก็สวมเสื้อแขนยาวปิดหน้าอกส่วนรูปร่างที่แท้จริงของเธอนั้นนะครับจะมีเขาสีแดงเข้มอยู่บนหน้าผากตัวของเธอนั้นนะครับจะสวมชุดนักรบเกราะสีดำนะครับที่ดูน่าเกรงขามเป็นอย่างมากเลยทีเดียวมิลิมนั้นนะครับเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งมากซึ่งว่ากันว่าน่าจะมากกว่าตัวของกีซะอีกเธอนั้นนะครับได้ลืมตาตื่นขึ้นมาเป็นจอมมารที่แท้จริงและเป็นมนุษย์มารมังกรตัวเดียวที่มีอยู่อีกด้วยครับการมีอยู่ของเธอนะครับเป็นเหตุผลว่าทำไมมังกรที่แท้จริงนั้นถึงห้ามมีลูกอีกเพราะตัวของมิลิมนะครับได้รับพลังส่วนใหญ่มาจากพ่อของเธอทำให้พ่อของเธอนั้นอ่อนแอลงอย่างไม่น่าเชื่อครับทำให้ตัวของมิลิมนั้นนะครับมีพลังอำนาจที่ล้นหลามมากหลังจากที่มิลิมนั้นได้เกิดมาไม่นานนั่นเองครับพ่อและแม่นั้นก็ได้หายไปซึ่งคาดว่าน่าจะเสียชีวิตนะทำให้ตัวของมิลิมนั้นได้เติบโตขึ้นมานะครับโดยที่ไม่รู้จักพ่อและแม่ของตัวเองเลยเธอเนี่ยอาศัยอยู่ร่วมกับมังกรตัวเล็กนะครับที่เป็นสัตว์เลี้ยงของเธอซึ่งมังกรตัวนั้นก็มีชื่อว่าไกอาครับซึ่งเป็นวิญญาณนะครับของเวลดานาวาพ่อของเธอที่กลับชาติมาเกิดนั่นเองนี่นั้นอาจจะเป็นข้อเท็จจริงนะครับที่ว่าจิตใจของมิลิมนั้นยังคงเป็นเด็กอยู่บวกกับข้อเท็จจริงที่ว่าแท้จริงแล้วนั่นเองนะครับมิลิมนั้นอาจจะยังไม่ได้โตเต็มวัยก็ได้นะเป็นเพราะว่าเธอนั้นนะครับไม่เคยมีผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองหรือคนที่มีพลังมากกว่านะคอยเลี้ยงดูเธอนั่นเองครับหลายปีต่อมานั่นเองครับก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ตัวของไกอานั้นถูกสังหารแล้วครับโดยคนจากประเทศมหาอำนาจทางเวทมนต์นั่นจึงทำให้ตัวของมิลินนะครับโกรธเป็นอย่างมากเธอนั้นนะครับไม่อาจทนต่อการสูญเสียสิ่งเดียวที่เธอรักได้เธอนั้นเนี่ยจึงได้ไร้สติและออกอาละวาดสังหารผู้คนไปอย่างมหาศาลด้วยเหตุนี้นั่นเองนะครับมันจึงส่งผลทำให้เธอนั้นกลายเป็นจอมมารที่แท้จริงในทันทีในขณะที่เธอนั้นเกิดความบ้าคลั่งอยู่นั่นเองครับเธอก็ได้ต่อสู้กับกีคิมสันโดยที่ไม่รู้ตัวโดยที่กีนั่นเองนะครับมีจุดประสงค์เพื่อที่จะสงบสติอารมณ์นะครับของมิลิมที่โกรธเกรี้ยวการต่อสู้ของทั้งคู่นะครับยาวนาน7วัน7คืนจนเปลี่ยนดินแดนนะครับที่อุดมสมบูรณ์ทางตะวันตกเนี่ยให้กลายเป็นดินแดนรกร้างกันเลยทีเดียวแหละครับเมื่อการต่อสู้นั้นได้จบลงแล้วเนี่ยมิริมนะก็ได้ฟื้นคืนสติกลับมาได้ซึ่งคนที่ทำให้เธอนั้นมีสติกลับคืนมานั่นก็คือลามิลิสนั่นเองครับเธอนั้นกลับมาเป็นเด็กที่สดใสอีกครั้งหนึ่งแม้ว่าเธอนั้นจะชอบทำลายแบบเด็กๆแต่จริงๆแล้วนั้นเธอก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีน้ำใจกับผู้อื่นครับรวมไปถึงกลายเป็นเด็กอารมณ์ดีน่ารักไปเลยทีเดียวเว้นแต่ว่าถ้าเกิดใครก็ตามครับทำให้เธอนั้นโกรธจริงๆอ่ะนะก็จะจบไม่สวยแน่ๆล่ะครับมีหมู่บ้านหนึ่งนะที่ในหมู่บ้านนั้นนะครับได้ถูกโจมตีโดยสัตว์ร้ายที่มีเวทมนต์ระดับสูงตัวของมิลิมนะครับเพียงแค่ผ่านไปและฆ่าสัตว์ร้ายตัวนั้นจนตายพวกมนุษย์ได้เห็นดังนั้นนะครับจึงได้ทำการเริ่มบูชาเธอให้กลายเป็นดั่งเทพเจ้าของพวกเขาและหมู่บ้านนะครับรวมไปถึงแผ่นดินนั้นนะครับจึงตกไปของเธอไปโดยปริยายนะแต่ว่ากันว่าตัวของมิลิมนั้นนะครับมีอาณาเขตที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาจอมมารทั้งหมดโดยอันดับ2ก็คือตัวของริมุรุล่ะครับที่ครอบครองป่าจูราก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่เรียกได้ว่าพลังของเธอนั้นเวอร์วังเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียว
それが本来のお前の戦闘形態ってわけかい。
จอมมารตนถัดไปนะครับ Fallen Sleeping Ruler หรือผู้คุมนิทรา จอมมารดีโน่ครับดีโน่นั้นมีรูปร่างเป็นเด็กผู้ชายผมสีฟ้านะ เขานั้นสวมชุดอัศวินผ้าคลุมสีเขียวอ่อนและพกดาบติดตัวอยู่ตลอดเวลาครับ มีนิสัยที่ค่อนข้างเกลียดค้านนะ ชอบทำหน้าง่วงอยู่ตลอดเวลาและมักจะนอนหลับให้เราเห็นกันอยู่บ่อยๆ เขานั้นไม่ค่อยใส่ใจกับภาพลักษณ์ของตัวเองมากนักนะครับ อีกทั้งยังเป็นคนที่ไม่ต้องการความโดดเด่นอะไรอีกด้วยดีโน่นั่นเองนะครับเป็นเทวดาตกสวรรค์ครับสถานะของเขาในตอนนี้ก็คือจอมมารที่แท้จริง เขานั้นเป็นจอมมารรุ่นเก่าแก่ที่มักจะสนิทกับรามิลิสและกีคิมสันมากๆ แต่ถึงแบบนั้นเองครับเขาก็ไม่สนใจโลกนี้สักเท่าไหร่นะ มีนิสัยเนี่ยที่เรียกได้ว่าค่อนข้างเฉื่อยชาแล้วก็ค่อนข้างเบื่อหน่ายกับเรื่องราวต่างๆครับ เรื่องราวในอดีตรวมถึงข้อมูลของดีโน่นั้นยังไม่ได้ปรากฏออกมาให้เราทราบนะ แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยเขาน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่แข็งแกร่งมากๆ อาจจะมีความสามารถนะครับที่เกี่ยวกับความฝันหรืออะไรทำนองนี้ก็เป็นไปได้ เพราะเขานั้นถูกเรียกว่าผู้คุมนิทราครับ บทบาทในเนื้อเรื่องนะครับหลังจากประชุมวันพัวกิสนั้นได้จบลง เขาก็ได้ถูกดากูริวนะครับไล่ให้ไปอาศัยอยู่ที่อื่น ดีโน่เนี่ยจึงไปขออาศัยอยู่กับกีครับ แต่กีนั้นก็ต้องการจับตาดูความเคลื่อนไหวของริมุรุ กีเนี่ยจึงได้ส่งให้ดีโน่นั้นครับไปอยู่กับริมุรุเพื่อเป็น spy นั่นเองครับ ตอนที่ดีโน่นั้นอยู่ที่เมืองเทมเพสนั้น เขาก็ได้อยู่ในเขาวงกตและช่วยงานลามิลิสนะครับรวมไปถึงเวลโดล่าอยู่นั่นเอง
前回は散々だったからね。名称を決めるために何度もワルプルギスを開催する。
มาต่อกันเลยนะครับกับแวมไพร์ราชินีแห่งฝันร้าย Queen of Nightmare จอมมารลูมินัสวาเลนไทน์ลูมินัสนั่นเองนะครับมีรูปร่างเป็นหญิงสาวนะครับดูน่ารักซะเหลือเกินเธอนั่นเองนะครับอยู่ในวัยที่น่าจะอยู่ในกำลังวัยรุ่นและจะกลายเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตนะ ดวงตาของเธอข้างหนึ่งนะครับจะเป็นสีแดงส่วนอีกข้างหนึ่งจะเป็นสีน้ำเงิน ดวงตาสีต่างกันของเธอนะครับจะเปล่งประกายเป็นอย่างมาก ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของเธอกันเลยทีเดียวล่ะครับฟันของเธอนั้นจะเป็นเขี้ยวสีขาวบริสุทธิ์ครับเธอนั้นมักจะสวมชุดโกธิกสีดำและดูเหมือนว่าจะชอบสวมชุดสาวใช้อีกด้วยครับลูมินัสนั่นเองนะครับเป็นจอมมารที่แท้จริงที่มีอายุอยู่ราวๆ 20,000 ปีกันเลยทีเดียวล่ะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยเธอก็ยังเป็นเผ่าพันธุ์แวมไพร์ที่มีศักดิ์เป็นถึงผู้ปกครองแวมไพร์ทั้งหมดอีกด้วย รวมไปถึงตัวของเธอนั่นเองนะครับก็ยังเป็นผู้ปกครองที่แท้จริงของเมืองเอ็มไพร์รูบิเรียสซึ่งเป็นเมืองแห่งจักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์กันเลยล่ะครับบุคลิกของเธอนั่นเองครับตัวของเธอเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างดูหยิ่งยโสและอวดดีในความเหนือกว่าของตัวเองเป็นอย่างมาก เธอนั้นมักจะชอบปลอมตัวเป็นสาวใช้ โดยที่เธอนั้นนะครับจะมีความฉลาดและค่อนข้างจะประเมินสถานการณ์เก่งนะ เรื่องราวคร่าวๆของลูมินัสนั่นก็คือเมื่อนานมาแล้วครับเมื่อ 2,000 ปีก่อนครับดินแดนแห่งแวมไพร์ของลูมินัสอย่างไนโรสนะหรือกุหลาบลาตีนั่นเองครับได้ถูกเวโดรานั้นเผาทำลายจนย่อยยับเผ่าแวมไพร์นั่นเองครับจึงได้ทำการย้ายถิ่นที่อยู่ไปอาศัยอยู่บนภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งลูเบเลียสหลังจากนั้นไม่กี่ทศวรรษต่อมาครับลูมินัสก็ได้ก่อตั้งเมืองลูเบเลียสขึ้นและกลายเป็นผู้ปกครองเมืองนี้แบบลับๆครับโดยมีหลุยส์วาเลนไทน์เป็นผู้ปกครองบังหน้านะอย่างไรก็ตามแล้วครับความลับทั้งหมดก็ได้เปิดเผยขึ้นเพราะในงานเลี้ยงวันบัวกริสนั่นเองครับเวลโดล่านั้นดันพูดเปิดโปงตัวจริงของลูมินัสออกมาแหละทั้งๆที่เธอเนี่ยอุตส่าห์ปลอมเป็นสาว maid อยู่ตั้งนานนะ
もうよい。わらわのことはバレンタインと呼ぶがよい。
จอมมารตัวต่อไปครับ Giant Earthquake ความพิโรธของผืนแผ่นดิน จอมมารยักษ์ดากุริวครับรูปร่างของดากุริวนั้นนะครับจะเป็นชายตัวโตที่สูงประมาณ 2 เมตรกันเลยทีเดียว ดวงตาของเขานั้นเป็นสีฟ้าสดใสครับรวมไปถึงผมของเขาเนี่ยก็เป็นสีฟ้าคล้ายๆกับสีฟ้าน้ำทะเลอีกด้วย ดากุริวนั่นเองนะครับมีรอยสัก3แห่งบนใบหน้า เป็นเส้นยาวๆคล้ายกับสายของน้ำตาครับทั้งหมดทั้งมวลนั่นเองนะครับจึงทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างดูเป็นคนที่มีพละกำลังที่เหลือล้น และน่าจะเป็นคนที่ชอบการต่อสู้เป็นอย่างมาก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ยมีนิสัยที่ค่อนข้างสุภาพกันเลยทีเดียวครับเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมักจะสังเกตนะครับรวมไปถึงมีอากัปกิริยาเนี่ยที่ให้เกียรติคนอื่นอยู่พอสมควรล่ะครับเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะแต่ก็เงียบๆครับดากูริวนั่นเองนะครับเป็นเผ่ายักษ์โดยที่เขานั้นเป็นผู้ปกครองประตูสู่นภาในตัวของเขานั่นเองนะครับก็มีคุณสมบัติศักดิ์สิทธิ์ติดตัวมาทำให้เมล็ดพันธุ์แห่งจอมมารนั้นนะครับไม่แตกหน่อแต่ถึงแบบนั้นเองครับเขาก็มีพลังมากมายอย่างผิดปกตินะในเนื้อเรื่องนั่นเองครับเขามีลูกชายทั้งหมด3คนและได้ส่งลูกของตัวเองทั้ง3คนนั้นไปอยู่ที่เมืองเทมเพสของริมุรุเพื่อฝึกวิชาครับในอดีตดากูริวนั่นเองนะครับเป็นคนที่ใจดีมากๆเขาเคยให้ที่อยู่อาศัยกับดีโน่นะครับเป็นเวลาเนี่ยยาวนานหลายร้อยปีเลยนอกจากนี้แล้วนั่นเองครับในอดีตเนี่ยดากูริวก็มักจะคอยต่อสู้กับเวลโดราอยู่เสมอทั้งคู่นะครับต่อสู้กันบ่อยมากๆและพลังของทั้งคู่นั้นก็ค่อนข้างจะสูสีกันจนทำให้ไม่มีใครชนะกันเลยล่ะครับแต่ถึงแบบนั้นเองนะดากูริวนั้นก็เป็นเพื่อนกับเวลโดราที่ทั้งคู่นั้นนะครับก็รู้จักกันมาอย่างยาวนานนอกจากนี้เองดากูริวนั้นก็มักจะมีปัญหากับลูมินัสอยู่ด้วยแหละครับเพราะว่าพรมแดนอาณาเขตของพวกเขาเนี่ยอยู่ติดกันแม้ว่าเขาเนี่ยจะเคารพราชินีแห่งแวมไพร์อย่างตัวของลูมินัสก็ตามแต่เขานั้นก็ไม่ลังเลที่จะฆ่าเธอนะครับถ้าหากมีความขัดแย้งกันขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยดูจากการแสดงทัศนคติตรงนี้แล้วนะครับก็ทำให้เราพอจะรู้ว่าเขาเนี่ยมั่นใจในตัวเองนะครับว่าเขานั้นน่าจะสามารถจัดการกับลูมินัสลงไปได้กันเลยล่ะครับ
してファルムス王国を焚きつけたと言っておっただろう。ベルドラの復活が。
จอมมารตัวถัดไปครับพิกซี่ราบิรินครับราชินีแห่งภูตจอมมารรามิลิสครับรามิลิสนั่นเองนะครับเป็นราชินีแห่งภูตนะโดยที่เธอนั้นนะครับมีลักษณะเป็นภูตตัวเล็กๆมีปีกติดอยู่ด้านหลังทำให้เธอนั้นลอยไปลอยมาในอากาศได้อย่างอิสระมีผมสีบรอนซ์ทองสวยงามครับรามิลิสนั้นมีนิสัยที่ค่อนข้างร่าเริงและเธอเนี่ยมักจะเข้ากันได้ดีกับทุกคนนะเธอมักจะมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอทำให้เธอนั้นนะครับเป็นตัวละครที่ขี้เล่นแล้วก็เป็นสีสันของเรื่องกันเลยทีเดียวล่ะครับเธอเนี่ยได้ถือกำเนิดขึ้นมาในเผ่าภูตนะและเป็นราชาภูตผู้ยิ่งใหญ่รามิลิสนั้นนะครับมีวิวัฒนาการไปเรื่อยๆจนเมื่อเธอนั้นเติบโตมาถึงจุดๆหนึ่งแล้วเนี่ยเธอก็ได้สร้างร่างแยกเป็นภูตตัวจิ๋วออกมาพร้อมกับการย้ายพลังและความทรงจำของเธอนั้นไปยังร่างนั้นแทนเธอทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะจนเวลานั้นผ่านไปราวๆ 20,000 ปีครับโดยร่างของเธอที่เราได้เห็นในเนื้อเรื่องนั้นปัจจุบันรามิลิสมีอายุอยู่แค่ราวๆ50 ปีและต้องใช้ระยะเวลาอีกราวๆ100 ปีในการเติบโตอย่างเต็มที่นอกจากนี้ตัวของเธอนั่นเองนะครับก็ยังเป็นหนึ่งจอมมารรุ่นแรกร่วมกับกีคิมสันและมิลิมอีกด้วยรามิลิสนั่นเองนะครับปรารถนาจะให้โลกใบนี้อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขเสมอในเนื้อเรื่องนะครับรามิลิสก็ได้เจอเข้ากับริมุรุและได้เป็นเพื่อนกันในทันทีนะรามิลิสนั้นนะครับจึงได้ย้ายไปอยู่กับริมุรุที่เมืองเทมเพสพร้อมกับการได้สร้างเขาวงกตไว้ในนั้นโดยเขาวงกตนั้นลึกถึง100 ชั้นมันนั้นจะกลายเป็นสถานที่ที่ท้าทายเหล่านักผจญภัยมาเยี่ยมเยือนกันมากมายกันเลยล่ะครับโดยภาพรวมแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนว่ารามิลิสนั้นจะอ่อนแอนะแต่จริงๆแล้วเธอนั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่แข็งแกร่งมากๆ
わかったわ。犯人はクレイ
แต่จอมมารตนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือนิวบี้ภูตมารสลามอย่างตัวของริมุรุนั่นเองครับริมุรุนั้นในอดีตเขาเนี่ยเป็นมนุษย์เงินเดือนออฟฟิศนะอายุของเขาเนี่ย37 ปีครับมีชื่อว่ามิคามิซาโตรุวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ดันถูกแทงครับจนเสียชีวิตจากโจรนะทำให้เขาเนี่ยกลับมาเกิดใหม่ในต่างโลกกลายเป็นสลามไปซะแล้วดังชื่อเรื่องแหละครับและเขานั้นก็ได้รับ skill ที่ทำให้เขานั้นพัฒนาความสามารถได้อย่างรวดเร็วโดยเขานั้นถูกจัดให้เป็นสิ่งมีชีวิตระดับ A แบบไม่รู้ตัวกันเลยล่ะครับในช่วงแรกเริ่มนั่นเองริมุรุก็ได้เจอกับเวลโดราที่ถูกจองจำเอาไว้นะโดยทั้งคู่นั้นได้ทำการพูดคุยผูกมิตรกันและตั้งชื่อให้กันครับริมุรุนั้นได้รับการตั้งชื่อโดยเวลโดราทำให้เขานั้นนะครับมีชื่อว่าริมุรุ เทมเพสพร้อมกับการได้เลื่อนและกลายเป็นสิ่งมีชีวิตในระดับ A บวกในทันทีริมุรุนะครับได้กลืนกินเวลโดราที่แข็งแกร่งสุดๆเข้าไปทำให้เขานั้นนะครับได้พลังแก่นเวทแบบไร้ขีดจำกัดมาครอบครองนอกจากนี้เองนะครับก็ยังทำให้ริมุรุนั้นนะครับได้รับ unique skill มา 2 อย่างนั่นก็คือนักล่าและมหาปราชญ์ริมุรุนั้นได้ใช้ skill เหล่านั้นนะครับในการออกผจญภัยและสร้างพันธมิตรมากมายทำให้เขานั้นแข็งแกร่งกว่าเดิมเป็นอย่างมากต่อมานั้นนะครับริมุรุเนี่ยก็ได้กลืนกินนะครับตัวของชิซุเอะเข้าไปทำให้เขานั้นนะครับสามารถเปลี่ยนรูปร่างของสลามเนี่ยให้กลายเป็นเหมือนเด็กสาวที่มีอายุ 12-13 ปีได้หลังจากนั้นก็ได้เกิดเหตุการณ์ริมุรุนั้นจะต้องช่วยเหลือพวกพ้องนะครับเขาเนี่ยจึงได้ตัดสินใจในการกวาดล้างกองทัพมนุษย์นะครับราวๆประมาณนะ 20,000 คนจนทำให้เขานั้นได้รับดวงวิญญาณมาเป็นจำนวนมากและกลายเป็นจอมมารที่แท้จริงในที่สุดริมุรุนั้นทรงพลังมากครับและเขานั้นก็ยังครอบครอง ultimate skill ที่เป็นความสามารถสูงสุดถึง 4 อย่างกันเลยทีเดียวแม้ว่าภายหลังนั้นตัวตนของริมุรุนั้นจะเปลี่ยนไปด้วยพลังอันมหาศาลแต่ตัวของริมุรุนั้นก็เลือกที่จะเจรจาก่อนเสมอริมุรุนั้นนะครับมีพันธมิตรมากมายและเขานั้นนะครับก็ได้ร่วมงานเลี้ยงวันพัวกิสและได้รับการยอมรับจากจอมมารตนอื่นรวมไปถึงได้กลายเป็นหนึ่งในจอมมารแห่งดาราแปดแฉกออกตาแกรมที่เขานั้นเองนะครับได้รับเกียรติในการตั้งชื่อให้กับสภาจอมมารแห่งนี้อีกด้วยครับ
スライム、ニュービー、リムル・テンペスト様。
เอาละครับและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดคร่าวๆนะครับของจอมมารแห่งดาราแปดแฉกนะครับหรือออกตาแกรมแต่ละคนนะครับที่ทางเราได้รวบรวมมาให้เพื่อนๆได้ฟังคร่าวๆแหละครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าอีกไม่นานนะเราจะมาทำคลิปเจาะลึกข้อมูลของจอมมารบางตัวกันนะแต่ก่อนจากกันนะครับเราจะอยากถามเพื่อนๆว่าตัวของเพื่อนๆนะครับชอบจอมมารตนไหนมากที่สุดในจอมมารออกตาแกรมนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะส่วนตัวแล้วนะครับผมชอบจอมมารแห่งนิทราอย่างตัวของจอมมารดีโน่ครับผมรู้สึกว่าตัวของเขานั้นลึกลับแล้วก็น่าจะมีอะไรหลบซ่อนอยู่แน่นอนซึ่งตรงนี้เองนะครับหากข้อมูลที่ทางเราเนี่ยรวบรวมมานะครับมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบอภัยเพื่อนๆมาณที่นี้อีกด้วยครับรวมไปถึงเพื่อนๆนะครับสามารถใส่แท็กเวลาเพื่อเพิ่มเติมเนื้อหาให้กับข้อมูลที่ทางเรานั้นตกหล่นไปได้อีกด้วยครับทั้งนี้ทั้งนั้นเองครับเนื้อหาที่เรานั้นหยิบยกมานะครับเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีเป็นสลามนั่นเองยังมีทั้งในส่วนนะครับที่เป็นมังงะมีทั้งในส่วนที่ยังเป็น light novel นะครับรวมถึงยังมีส่วนที่เป็น web novel อยู่บ้างนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยข้อมูลมันก็อาจจะไม่นิ่งนะครับคล้ายๆกับเรื่อง Re:Zero นั่นเองเบื้องต้นเนี่ยคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะครับที่เราวกกลับมาทำในจักรวาลของเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีเป็นสลามนะครับถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้อีกด้วยเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาของพวกเราลงแล้วนะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ